วัดต่างๆประสบปัญหาก็คือไม่มีเจ้าภาพที่จะทอดกฐินด้วยสภาพของเศรษฐกิจฝืดเคืองจึงทำให้ผู้ที่มีศรัทธาที่จะมาทำบุญจึงค่อนข้างลดน้อยถอยลงไปมากโดยสภาพทั่วไปวัดเราก็มีวัดร้างเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆถ้าญาติโยมหันหลังให้วัดเสียแล้วแล้วใครจะมีกระจิตกระใจที่จะไปอยู่รักษาวัดได้ โครงการกฐิน 30,000 วัดของหลวงพ่อธัมมชโยเป็นเหมือนการปลุกจิตสำนึกในการปกป้องรักษาพระพุทธศาสนาซึ่งหลวงพ่อท่านเป็นผู้นำได้ช่วยเหลือวัดต่างๆที่บางครั้งท่านประสบปัญหาที่ประชาชนในพื้นที่นั้นอาจจะยังไม่มีความพร้อมซึ่งก็ถือว่าไปแก้ไขแล้วก็ช่วยกันประคับประคองเพื่อที่จะทำรงรักษาไว้ซึ่งพระศาสนาโดยรวมกับโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามคือช่วยเกื้อกูลช่วยรักษากันอีกส่วนหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ตามมากับกฐินก็คือสมทบในเรื่องของปัจจัยต่างๆซึ่งอันนี้ก็จะได้อำนวยประโยชน์ในการสร้างหรือบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะหรือเอาไปกระทำในเรื่องของกิจกรรมที่เป็นสาธารณสงเคราะห์อะไรต่างๆเพื่อสงเคราะห์แก่ประชาชนหลวงพ่อท่านก็ต่อสู้กับอะไรมาเยอะท่านก็ไม่หวั่นต่ออุปสรรคก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามดังนั้นก็ขอชื่นชมกับหลวงพ่อท่านที่ได้คิดโครงการนี้ขึ้นมาเพราะว่ายังประโยชน์ก็คือเกื้อกูลแก่พระศาสนาได้อย่างแท้จริงแล้วก็ขอให้โครงการนี้ยังคงอยู่แล้วก็เพิ่มขยายมากๆขึ้นไป
วันนี้ลูกมาเป็นตัวแทนหลวงพ่อในการถวายกฐิน 30,000 วัด ลูกรู้สึกปลื้มปิติใจมาก ลูกรอกฐินเนี้ยเป็นปีพอหลวงพ่อบอกว่า 30,000 วัด ลูกดีใจมาก ลูกตั้งใจเก็บปัจจัยเตรียมมาวันนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ลูกปลื้มปิติมาก และขอกราบแทบเท้าหลวงพ่อด้วยความเคารพอย่างสูงมากที่มอบบุญนี้ให้ลูก ลูกปลื้มมากวันนี้ลูกมาที่วัดนี้ ลูกก็เห็นสาธุชนมากันมากมายเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูดีมากค่ะ ลูกปลื้มชนิดที่ขนลุกเลยค่ะ เวียนถือถุงทองหลวงพ่อเนี่ยนะคะ ลูกปลื้มนึกถึงหลวงพ่อได้ตลอดเวลาเลยค่ะปลื้มจากข้างในนั่งพิธีการลูกก็ปลื้มขนลุกได้ตลอดเวลาเลยค่ะ ลูกขอน้อมนำบุญนี้ถวายแด่หลวงพ่อธัมมชโย ให้หลวงพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาว สิ่งไม่ดีทั้งหลายที่มารบกวนหลวงพ่อก็ให้มาลายศูนย์ไปให้หมด
หลวงพ่อธัมมชโยท่านทำดีให้เห็นทำให้เป็นตัวอย่างแล้วก็ให้ลูกศิษย์ลองปฏิบัติตามแล้วเมื่อปฏิบัติตามแล้วก็จะได้เห็นผลก็คือความสุขทั้งหลายที่ลูกศิษย์นั้นก็ต่างประจักษ์รู้กันอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเมื่อได้เข้าไปสัมผัสหรือว่าได้เข้าไปร่วมในกิจกรรมของทางวัดสิ่งที่เราได้กลับมาก็คือความอิ่มใจความสุขใจดังนั้นโครงการอะไรต่างๆทั้งหลายของวัดพระธรรมกายได้ติดตามมาโดยตลอดก็รู้สึกชื่นชมว่าท่านกล้าคิดแล้วกล้าทำแล้วก็มี ผู้ที่เห็นดีเห็นงามแล้วก็สนับสนุน จึงทำให้ท่านสามารถที่จะดำรงอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็เท่าที่เรารู้กันว่าท่านก็ประสบกับอุปสรรคค่อนข้างมาก แต่สิ่งหนึ่งคือท่านไม่หวั่นไหว ท่านก็แสดงความแข็งแกร่งออกมาให้ลูกศิษย์เห็น แล้วก็นำพาลูกศิษย์สร้างบารมีกันไม่ได้หยุด ซึ่งแม้ณวันนี้อาจจะมีด้วยข้อจำกัดอะไรต่างๆ หลวงพ่อไม่ได้หายไปไหน หลวงพ่ออยู่ในใจของลูกศิษย์ทุกคน ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันทอดกฐินก็ขอให้สิ่งที่ดีงามเหล่านี้จงเป็นเครื่องปกปักจงเป็นเครื่องรักษาหลวงพ่อและก็บรรดาศิษย์ทั้งหลาย ให้จงเป็นผู้ที่เจริญสิ่งใดที่เลิศที่ประเสริฐที่เป็นที่ปรารถนาของชนทั้งหลาย ก็ขอสิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จแก่หลวงพ่อแล้วก็กับบรรดาลูกศิษย์ทุกคนทุกท่านตลอดกาลเป็นนิจเทอญขออนุโมทนา